และแล้วเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มาถึง เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวเราเลยคิดเล่นๆว่าเพื่อเป็นการคลายร้อนแล้วก็คลายเหงาของเรา เราก็เลยจะออกไปจับบอสสักเจ็ดตัวด้วยกัน บอสเจ็ดตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะจับไม่ยากหรอก ไม่คลานามือของเราหรอกนะ แต่ว่าระหว่างนั้นก็ดันมีเจ้าพวกแก๊งล็อกเก็ตอะแอบเข้ามาในฟาร์มของเรา เราเลยจัดการมาซะรอบคาบหงายท้องกันไปหมดเลย
เขาบังอาจมายุ่งกับบ้านเรานี่นา
เสร็จแล้วเราก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเราเพิ่งจะฟักไข่ใบใหม่ออกมาน้องชื่อทอมแบทน้องเนี่ยสามารถช่วยขุดแร่ได้ขอบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยขุดแร่เก่งไม่แพ้ตัวอื่นเลยล่ะ
อ๋อหอมาถึงก็ขุดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยสู้เขานะ
หน้าตาของน้องเนี่ยเหมือนโปเกมอนบวกกับค้างคาวไว้แหละ ต่อมาเราก็มานั่งคิดๆดูว่าเรามีฟาร์มเบอร์รี่มันก็กินจนเบื่อแล้วแหละ เราเลยทำฟาร์ม wheat ดีกว่า เพราะว่า wheat เนี่ยเราเอาไปทำแป้งได้ แล้วแป้งเนี่ยเราก็ไปดัดแปลงไปทำอาหารอย่างอื่น อย่างเช่นพวกขนมปังทาแยม หรือว่าจะเป็นขนมเค้กก็ได้ ทำให้มื้ออาหารของเราเนี่ยมีความอร่อยแล้วก็แปลกใหม่มากขึ้น
ฮะอาอาอาหารโอ้โหยรีบทำเลยอ้อมพี่เคนหิวเบื่อเบอร์รี่จะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะปลูกข้าว wheat ให้พี่เคนกินนะ เสียดายไม่มีข้าวโอ๊ตอ่ะ <laughs> พอเราหว่านเมล็ดเสร็จเราก็ช่วยน้องรดน้ำต้นไม้เลย
เสร็จแล้วก็บลึ้มออกมาเป็นโกโก้ครันช์
เดี๋ยวเราจะให้เจ้าพวกเนี้ยช่วยทำฟาร์มให้เราต่อนะ แต่ว่าก็ยังขาดตู้เย็นไปเราเลยมา craft ตู้เย็น เพราะว่าอาหารของเราบางอย่างถ้าเรากินไม่ทันหรือว่าเก็บไม่ดีเนี่ย อาหารมันก็จะเน่าบูดเสียได้ของแย่เลยแหละ
เอาเฮ้ยไปไงมาไงมีตู้เย็นด้วย
เราจำเป็นจะต้องมีตู้เย็นไว้สำหรับถนอมอาหารนะ
<laughs> เมื่อกี้ยังใช้ไม้อยู่เลย
แต่ว่าจะต้องมีเจ้านกเพนกวินน่ะมาช่วยให้ความเย็น ไม่อย่างนั้นตู้เย็นของเราก็จะไม่เย็นเนาะ ต่อไปเราก็จะทำการ craft เครื่องผลิตแป้ง ซึ่งเครื่องผลิตแป้งของเราเนี่ยก็เป็นแป้งที่ทำจากข้าว wheat หรือว่าข้าวสาลี เราก็สามารถจะนำมาดัดแปลงทำอาหารที่เราอยากจะกินอย่างอื่นใหม่ๆได้
โอ้โหนี่ไงเคล็ดลับความอร่อย
นี่ไงเราสามารถผลิตแป้งได้แล้ว แต่ว่าการที่เราจะผลิตแป้งได้เนี่ยจะต้องมีโปเกมอนธาตุน้ำมาช่วย หรือว่าเจ้าพาวมอนตัวที่เป็นธาตุน้ำมาช่วยนะ เพราะว่าน้องจะช่วยปั่นน้ำ เราก็ผสมแป้งของเราออกมา
อ๋อเราใช้แรงงานน้องเขาหนักไปไหมเนี่ยตัวนิดเดียวเองอ่ะ
บอกแล้วเราเอาน้องมาเป็นทาส <laughs> แต่ว่าน้องก็กลายเป็นโจรปล้นใจเราไปแล้วนะ เพราะว่าน้องได้ใจเราไปเต็มๆทุกตัวแหละ และต่อไปก็มาถึงการทำอาหารสุดอร่อยของเราแล้ว เราจะลองทำขนมปังกินนะโอ้ยขนมปังเขาทำกันแบบนี้เหรอคะอ๋อหน้าตามันเหมือนเอิมขาไก่น่องไก่เลย
เฮ้ยกลิ่นนี้มันไก่ไก่ย่าง
กำลังปิ้งขนมปังอยู่ และต่อมาเรากลัวว่าน้องเขาจะร้อน เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนร้อน เราก็เลยเอาแท่งน้ำแข็ง หรือว่าคล้ายๆกับแอร์ธรรมชาติเนี่ย เอามาวางไว้ให้น้องนะ เผื่อน้องแพนกวินน่ะเขาจะได้ระบายความร้อนได้
อ้อหอ พี่เคนมานั่งตรงนี้ได้เลยไม่ได้เย็นดีจุงเบย
ก็ดีนะพี่เคนเขาก็ร้อนนะ เสร็จแล้วเราก็พาเจ้านกเพนกวินเนี่ยมาลองใช้แอร์ธรรมชาติของเราดูนะ มาแล้วเจ้านกเพนกวิน
ไหนเราต้องการพรีเซนเตอร์
เราทำน้ำแข็งใสไว้ให้แล้ว ลองนั่งดูดิว่าท่าทางน้องจะชอบนะฮ่าเย็นจังเลยครับ
โอ้โหมันชอบ
โอ้ผมชอบน้ำแข็งนะครับผมเฮ้ยน้องชอบก็ดีแล้วล่ะ น้องจะได้อารมณ์ดีแล้วก็อยากช่วยเราทำฟาร์มต่ออย่างเงี้ยล่ะ ว่าแต่เป็นนกเพนกวินเนี่ยก็ต้องอยู่ในน้ำแข็งใช่ไหมน่าเห็นใจจุงอยู่ในอากาศร้อนๆก็ไม่ได้ ต่อมาเราก็มา craft เตาอาหารขั้นสอง เราจะได้ทำอาหารแปลกๆใหม่ๆได้เยอะขึ้นยังไงล่ะ แล้วก็จะสามารถทำอาหารได้ไวขึ้นด้วย
เสร็จแล้วว้าวขนมปังฝรั่งเศสเต็มหม้อเลย
แต่เขาอยากกินขนมปังทาแยมมากกว่านะ
อ้าวเฮ้ย
ดูสิมีขนมเค้กด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีนม เดี๋ยวเราทำไข่ดาวกินกันก่อนดีกว่า เราจะต้องทำไข่ดาวทิ้งไว้นะ เอ้ย ดูดิ เอ้ย มันทอดไข่ดาวได้ <laughs> แล้วก็ลองเอาทำเบอร์รี่อบดิ
ว้าว คุ้นๆนะบนกระทะนะ
เฮ้ย เบอร์รี่ก็เอามาอบกินได้
โอ้โหไม่พอดี
สงสัยจะกลายเป็นลูกเกดนะ <laughs> นี่ไง ได้แล้วไข่ดาว แล้ววันที่สามสิบเราสังเกตว่าโปเกมอนของเราเนี่ยป่วย เราก็เลยจะมาปรุงยาให้น้อง น้องกวางเขาม่วงของเราเนี่ยเขาป่วยนะคะ เราเลยมาผลิตยาเม็ดให้น้องกินค่ะ ยาเม็ดเนี่ยมันดีระดับนึงแหละ เพราะว่ามันช่วยรักษาให้น้องอาการดีแล้วก็หายเป็นปกติค่ะ
ตอนนั้นทำงานหนักนี่นะน่าสงสารจังเลยอ่ะ
ก็เราใช้น้องตัดไม้ทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าปีปาปีปาปีปา
ยาเม็ดมาแล้วจ้า
ฉุกเฉินครับทุกคนหลบครับ
เจ้ากวางน้อย อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ กินยาเม็ดก่อน น้องได้ยาอายุวัฒนะแล้วน้องแบบตื่นตัวเลยนะ เราลูบหัวให้ความรักกับน้องกัน
ว้าวหายแล้ว
แค่นี้น้องก็ได้ยาดีหายแล้วแหละ แล้ววันที่สามสิบเอ็ดเราก็ออกมาดูฟาร์ม wheat ของเรา ปรากฏว่าผลผลิตของเราเนี่ย ผลิตฟาร์ม wheat ออกมาได้เยอะแยะล่ะดูดิต้น wheat ของเราเนี่ย
สุดยอดเลย
มันเจริญงอกงามแบบว่าเก็บผลผลิตกันไม่หวัดไม่ไหวเลยล่ะเจ้าพวกพาวมอนของเราอ่ะก็รีบช่วยกันเก็บ wheat กันใหญ่เลย
ถ้าอย่างนั้นเรารีบมาตุนอาหารกันดีกว่าจะทำอาหารอะไรดีนะ
เรากะว่าซึ่งเราเนี่ยต้องการจะตุนอาหารเอาไว้เยอะๆ เอาไว้สำหรับออกไปสู้กับบอสอีกเจ็ดตัว เราก็มาดูซิว่าพี่เคนเนี่ยผลิตอาหารไปถึงไหนแล้ว
อ๋อเรื่องนี้ไว้ใจได้เลยเอ้ยลืมล้างมือ
และเราก็จะเตรียมของที่ไว้สำหรับจะไปสู้กับบอส ไม่แน่ใจว่าบอสในวันเนี้ยเราจะหาเจอได้ครบเจ็ดตัวหรือเปล่า มันต้องมาลองดู เริ่มต้นวันที่สามสิบสองเนี่ยก็รีบขับชุดเกราะกันเลย แล้วก็ชุดเกราะของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันเริ่มจะเสื่อมแล้วนะ เราก็เลยจะมาทำชุดเกราะใหม่กัน ซึ่งชุดเกราะเนี่ยจะมีส่วนผสมที่เป็นเหล็กด้วยล่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหน
เราก็จะได้ชุดเกราะเหล็กแล้ววันนี้
ดูด้วยชุดใหม่เหรอ
ใช่เป็นชุดใหม่เป็นชุดเกราะเหล็กผสมกับหนังนะเฮ้ยเดี๋ยวเขาถักเองพี่เคนมาช่วยถักมาเร็วๆเข้ามันจะได้เสร็จเร็วๆ
เดี๋ยวพี่เคนช่วย
ชุดเกราะใหม่มาแล้ว
ว้าว
เป็นชุดเกราะเหล็กผสมหนังอย่างเท่ดูดิ
ฝีมือพี่เคนเจ๋งมากล่ะ
แต่ของแพงเนี่ยนะ เอาไว้ให้เขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะคราฟปืนให้กับพาวมอนของเรานะคะ เราจะให้เจ้าลิงจอตัวสีเขียวๆของเราเนี่ยถืออาวุธที่เป็นปืนค่ะ แล้วก็เป็นปืนไรเฟิลเนี่ยนะ คิดว่าน้องน่าจะเป็นตัวโหดตัวหนึ่งที่จะช่วยเราสู้กับบอสได้เลยแหละ เดี๋ยวเราจะมา warp หาบอสกันนะคะเพราะเราเปิดแผนที่ทิ้งไว้แล้ว เอาล่ะ เรา warp มาที่นี่ ที่เนี่ยเป็นที่ที่หนึ่งที่เราเล็งเอาไว้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอไปจับวัวนมกันเนาะ เรายังไม่มีนมเลยอ่ะ เราต้องการนมไปผลิตเค้กนะรู้สึกเค้กเนี่ยก็จะทำนานเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นต้องรีบมีนมก่อน เอาเจ้าตัวนี้นี่แหละจะวัวนม <laughs> โอ้ยหน้าตาน้องเหมือนชีสมอสซาเรลล่าเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยตัวใหญ่ท่าทางแบบจะได้นมเยอะนะ เฮ้ยน้องกำลังหลับจังหวะนี้แหละ เป็นโอกาสอันดีของเราแล้ว
อย่างนี้ก็แปลว่าเราจะมีขนมเค้กกินแล้ววะดี
อืมก็คงจะต้องรออีกพักใหญ่ๆเลยแหละ เพราะว่าการผลิตขนมเค้กใช้เวลานานโขอยู่แล้ววันที่สามสิบสามเราเดินมาเรื่อยๆ จังหวะแป๊ะแหมกับเจ้านี่พอดีเลย ริบบันนี่เหรอ โอ้ยน่ารักมากเลย เจ้าตัวเนี้ยมีสี shiny ด้วยนะ เราผู้แพ้สี shiny อยู่แล้วเราพลาดไม่ได้ที่จะจับน้อง เราเลยให้นูเมลก้อนออกไปช่วยสู้แทน แต่ว่าท่าทางน้องก็ไม่ยอมเราง่ายๆอะเนาะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอีกหน่อยน้องก็จะยอมเป็นของเราเอง หวังว่าจะเป็นการเปิดฤกษ์ที่ดีนะ ขอให้ติดขอให้โดน แต่ระหว่างทางที่เราจับเจ้าริบบันนี่อยู่เนี่ย มันก็ได้มีนกที่มีขนสีแดงๆ มาแกล้งโจมตีเราซะงั้น เราก็เลยให้เจ้าคิงอัปปาก้าเนี่ยออกไปช่วยสู้ แล้วเราก็จับทั้งสองตัวเนี่ยมาเป็นทาสของเราซะเลย
อ้าวเฮ้ย <laughs> เอาเหมาหมดเลยเหรอ
เหมาหมดเลย คิดว่าเราน่าจะใช้งานได้นะ
งั้นพี่เคนขอตัวนึงดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่เคนเขาขอเหมาเป็นคู่นะ
อาจี
เอาล่ะเรียบร้อย เราได้นะว่าไปสมัครพรรคพวกแล้วล่ะ คิดว่างวดนี้ไม่น่าพลาดนะ หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางต่อค่ะ เดินทางแล้วก็เก็บของมาเรื่อยๆ ฟาร์มของมาเรื่อยๆ เราก็มาเจอกับเจ้าแกะสีชมพู คิดว่ามันน่าจะช่วยเราผลิตขนแกะได้ดีเลยล่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปจับน้องก่อน ในระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปสู้กับบอส เอาว่าน้องก็ยังไม่ยอมง่ายๆเหมือนเดิมนั่นแหละ เราก็เลยต้องใช้ไม้แข็ง แล้วก็ใช้เจ้านูแมวก้อนเนี่ยออกไปกำราบน้อง แล้วเราก็ใช้บอลเนี่ยปาใส่น้องซะเลย ในระหว่างนั้นน้องก็ยังไม่ยอมแพ้ ว่าจะจับได้ก็ใช้เวลานานอยู่นะ เฮ้ย เจ้านี่มันชื่อว่าวูป๊อปเหรอ ชื่อนี้สมกับตัวเลยนะ น่ารักไม่แพ้ชื่อเลยล่ะ เราได้น้องมาครอบครองและสบายใจเดินทางต่อ เราเดินทางใหม่นิดนึง เราก็ใช้ความว่องไวกลิ้งไปกลิ้งมากระโดดหลบ เราก็ให้เจ้านูแมวก้อนเนี่ยช่วยสู้อีกแรงนึง เราคิดว่าข้างในอ่ะมันจะต้องมีของให้เราเก็บแน่ๆเลย แต่ว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือ มันมีหัวโจกอยู่ข้างในตัวนึงอะดิ แย่แล้ว อุ้ยมันมีปืนด้วย เฮ้ย แต่ว่าท่าทางมันกากนะเนี่ยจริงๆ เจ้าพวกแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยเราก็สามารถจับมันมาช่วยงานได้นะ หรือจับมันมาเป็นทาสได้ แต่ว่าเราไม่อยากจับมันเพราะว่ามันกาก <laughs> โปเกมอนหรือว่าพาวมอนของเราเนี่ยเก่งกว่าหลายขุมเลยแหละ เราก็เลยไม่จับมันกลับไป เราก็เลยใช้วิธีกวาดล้างมันดีกว่านะ เราจะกวาดล้างมันให้ครบทุกตัวแหละ ไม่ให้มันออกมาจับเจ้าพวกพาวมอนป่าออกมาได้หรอก
พวกเนี้ยชั่วมากเลยอะมันมาทำร้ายพาวมอนของเราอ่ะ
มันจะส่งออกนอกหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วต้องตุยหลังมันแทงข้างหลัง โอ้โห โปเกมอนเราโหดจุง โอ้โห โหดอย่างนี้ต้องเจอคิงอัปปาก้ามาเพิ่ม <laughs> แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะปลดล็อกประตูช่วยเจ้าพาวมอนออกมาหลังจากนั้นเราก็วิ่งตรงปรีขึ้นวิหารไปที่นี่น่าจะเป็น tower อีกแห่งหนึ่งที่น่าจะมีบอสซ่อนอยู่ข้างในนะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นบอสตัวไหนลองเข้าไป fight battle กับเขาดูก่อนละกันเราก็เข้ามาในวิหารบอสรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆนะนั่นบอสเหรอบอสเป็นผู้หญิงท่าทางจะเป็นผู้บริหาร ซี อี โอ ของเจ้าพวกแก๊งล็อกเก็ตนะเพราะว่าเขาใส่ชุดแก๊งล็อกเก็ตอะดีแล้วเขาก็ท้าดวลเราสู้ได้เลยท้ามาท้ากลับไม่โกงหรอกโอ้โห นั่นคือพาวมอนคู่ใจของเขาเหรอเจ้าตัวนี้มันกริสบอร์ดนี่นะเฮ้ยมันธาตุไฟฟ้าเอาแล้วงานนี้ไม่หมูอย่างที่คิดเพราะว่าเขาผนึกกำลังกันสองคนอย่าแล้วเรางานงอกซะแล้วมาคนเดียวซะด้วย
เอ้ยถ้าพี่เคนจำไม่ผิดนั่นมันผู้บริหารแก๊งล็อกเก็ตไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะไม่เป็นไรเรามีบอสหลายตัวแต่เจ้าลิงจ๋อสีเขียวของเราเนี่ยมันก็สามารถยิงปืนได้เจ้าตัวนี้เก่งไม่เบาเลยล่ะต่อให้เป็นธาตุสายฟ้าเราก็สู้ได้รู้สึกว่าเจ้ากริสบอร์ดเนี่ยจะเป็นธาตุสายฟ้านะเออมันสามารถจะปล่อยพลังไฟฟ้าหรือว่าพลังสายฟ้าฟาดออกมาได้
นี่มันปิกาจูยักษ์ชัดๆเลย
นึกว่าปิกาจูยักษ์กลายร่าง <laughs> น่าจะปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแต่ท่าทางมันโหดไม่เบาเลยนะแต่ว่าก็ไม่คารณามือของเราหรอกในที่สุดเราก็ล้มบอสทั้งสองคนได้เป็นไงล่ะท้ากับใครไม่ท้ามาท้ากับเรา <laughs> เราไปตามจับบอสกันต่อดีกว่าเราก็เลยคิดว่าเราจะออกเดินทางมาที่วิหารของ Sword Master ที่วิหารของ Sword Master เนี่ยมันมีเจ้าบอสที่ชื่อว่าบูชิบูชิเนี่ยเหมือนจะเป็นนักซามูไรนะเขาน่าจะมีความสามารถเป็นธาตุไฟรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ฟันดาบเก่งมากเลยนะบู๊เก่งมากเลยถ้าเราได้เจ้าตัวนี้มาแล้วก็มันจะต้องช่วยเราบู๊ได้แน่ๆเลย
เฮ้ยมันเป็นธาตุไฟมันอาจจะช่วยเราทำอาหารได้ก็ได้นะ
นั่นน่ะดินอกจากจะช่วยทำอาหารแล้วยังช่วยบู๊เก่งด้วยนะ
จับมาให้ได้นะอ้อมพี่เคนอยากได้
มันสามารถปล่อยพลังคลื่นสีเขียวได้วิรู้สึกตัวนี้จะวาร์ปได้นะมีความสามารถพิเศษในการวาร์ปได้ด้วย ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆแถมยังว่องไวเหมือนซามูไรอีกต่างหากดาบเดียวนี่ฟันฉับเลยนะถ้าเกิดเราหลบไม่ดีอะแผลลึกแน่นอนโอ้โห สุดยอดแบ่งพลังน่าดูย่าเราคิงอัปปาก้าสู้เขาเราต้องปล่อยให้คิงอัปปาก้าไปช่วยสู้กัน
ระวังน้อนตุยนะอ้อม
ลำพังเราน่าจะสู้ไม่ไหวส่งนูเมลกันไปเพิ่มนูเมลกันสู้เขานะตอนนี้บอสบูชิเนี่ยเลือดของเขาอะลดลงไปเยอะแล้วล่ะอีกนิดเดียวส่วนเราก็จะตุยเหมือนกัน
อ้าวเฮ้ย
เลือดเราก็จะไม่มีเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้เราเข้าสู่ขั้นอันตรายแล้วล่ะอันตรายมากๆเลยสถานการณ์ไม่ค่อยดีแต่ว่าเราก็ส่งเจ้าลิงจ๋อเนี่ยยิงปืนออกไปรัวๆลองช่วยได้เยอะเลยล่ะหลังจากนั้นก็รีบปาบอลซะเลยหวังว่าบอลสีฟ้าจะพอจับน้องได้บ้างนะแต่ว่าลูกแรกก็พลาดไปลองลูกที่สองสิคิดว่าต้องใช้บอลสีเหลืองจับนะถ้าเป็นบอลสีเหลืองแล้วก็จะจับได้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะนั่นไงเรียบร้อยจับได้แล้ว เช้าวันที่ สามสิบห้า เราก็รีบออกเดินทางต่อ เราเห็นว่ามีโปเกมอนหน้าตาแปลกๆอยู่ข้างหน้าเราเลยวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ หน้าตามันสวยมากเลยแหละ แต่ว่าข้างหน้าของเราเรากลับเจอกับบอสกูมอส เจ้าตัวเนี้ยตัวเล็กๆแถวบ้านเราก็จับมาแล้ว แต่ว่านี่เขาเป็นถึงบอสเลยนะ อุ๊ยน้องเป็นธาตุพืชนี่นะ ไม่ได้การแล้วเราจะปล่อยไปไม่ได้ เราจะต้องจับน้องมาเป็นลูกสมุนของเราให้ได้เลยเอ้ยมันสามารถยิงดินระเบิดได้ด้วยเหรอไอ้เราจะโยนบอลสีเขียวไปจับดูก่อน ไม่รู้ว่าจะจับติดหรือเปล่า ลองดูก่อนละกัน ปรากฏว่าติดเฉย ภารกิจสำหรับบอสตัวนี้เราก็จับมาได้เรียบร้อยแล้ว
ว่าไวจุงเบยชิวอะไรขนาดนั้น
เราก็วิ่งมาเรื่อยๆเจอกับหน้าผา แต่ว่าเรากลับเจอกับบอสที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำอีกตัวหนึ่ง เห็นหน้าตามันสวยดีท่าทางจะมีพลังพืช เราก็เลยช่วยกันลุมจับมัน ตัวนี้ชื่อว่าบอนเชลลี่ เจ้าบอนเชลลี่เลเวล ยี่สิบสาม เป็นธาตุพืช ลองเอานูเมลกอนที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุมังกรไปสู้ดูบ้างดีกว่า แต่ว่าก็ยังไม่เป็นผล เลือดไม่ค่อยลดสักเท่าไหร่ เราเลยต้องใช้ความว่องไวหลบหลีก กลิ้งไปกลิ้งมาหลบก่อน แล้วให้น้องลิงจอสีเขียวของเราเนี่ยช่วยยิงปืนใส่ไปก่อน น้องก็ยิงหมดโม่เลยนะ
เฮ้ยพี่เคนดูในแผนที่ไอ้ตัวที่อ้อมตีอยู่นี่หน้าตาเหมือนเมกาเนียมเลยนะ
เมกาเนียมเหรอเขาว่ามันก็เหมือนมากเลยนะ เหมือนเมกาเนียมมากเลยแหละ แต่ว่าดูจะสวยกว่าเยอะเลยนะ ซึ่งน้องเนี่ยเหมือนจะปล่อยพลังเมล็ดพืชได้ด้วยแหละ โอ้โห มันมีท่าปล่อยพลังระเบิดของเมล็ดพืชด้วย ตัวเนี้ยไม่เสียแรงที่จับมาเลยนะ แต่ว่าจะต้องเสียบอลเยอะหน่อย โดยเฉพาะบอลสีเขียวของเรา ในที่สุดเราก็จับน้องติดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาช่วยต่อแกล้กันใหม่มีเท่าไหร่ผลาญให้หมดไปเลย
แล้วกลางคืนของวันที่ สามสิบห้า ในป่าลึกเราก็จะเห็นเจ้าพาวมอนที่หน้าตาคล้ายๆกับกวางผสมจิ้งจอกไฟ เราก็เลยจับน้องซะเลย น้องชื่อว่ารูบี้ เจ้ารูบี้เนี่ยหน้าตามันเหมือนกับกวางผสมกับจิ้งจอกสีแดงจริงๆนะ เราก็เลยไม่รอช้ารีบเข้าไปจับน้อง แต่ว่าน้องก็พยายามจะวิ่งหนีแล้วนะ เหมือนกับว่าน้องยังไม่อยากโดนจับนะ แต่ว่าเราก็อดใจไม่ไหวก็เลยจับน้องกลับมาก่อนเลย พอเราวิ่งมาเรื่อยๆ เราก็เจอกับวิหารวาร์ปอีกแล้วเราจะเข้าสู่ dungeon ต่อไปกัน ใน dungeon นี้เราจะต้องพบกับบอสพาวมอน ชื่อว่าลูนาลิส หน้าตาของน้องเนี่ยคล้ายๆกับมิวทูในร่างเมกาเลยนะ แล้วน้องเนี่ยก็สู้เก่งไม่เบาเลยล่ะ น้องปล่อยพลังแสงได้ สุดยอดไปเลยวิน้องชาร์จพลัง เราปล่อยพลังแสงใส่เจ้าคิงอัปปาก้าของเรา
เฮ้ยหรือเขาใช้พลังจิตอ่ะ
เหมือนน้องจะมีธาตุพลังจิตหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูท่าของน้องพลิ้วมาก ปล่อยแบบไม่หยุดเลย
อย่างนี้ก็เหมือนมิวทูในโปเกมอนจริงๆอะดิ
อาจจะคล้ายๆนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะล้มน้องได้หรือเปล่า เหมือนน้องจะเป็นตัวผู้หญิงแล้วแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรบอสเรามีหลายตัว เอาล่ะ เจ้าลิงสู้ไม่ได้ ถ้างั้นก็นี่เลย เจ้านกฮูกออกไปสู้สิเฮ้ยท่าทางจะไม่ไหว ตรึงมือหน้าดูแล้วแหละ ไม่เป็นไร เราถอยออกมาตั้งหลักก่อน <laughs> ถ้าอยู่ใกล้ๆเราอาจจะตุยได้ น้องยิงแรงมาก โอ้โห เกือบเกือบเกือบไปแล้วไหมล่ะโชคดีเจ้าซามูไรออกมาช่วยทันฝากทีนะบูชิบูชิไหนระวังตัวล่ะเฮ้ยบูชิไม่ไหวดูเมลก้อนต่อเลยดูเมลก้อนก็ไม่ยอมแพ้เข้าประชิดตัวหน้าดูเลยแหละโอ้โหลูนาลิสไม่ยอมให้ประชิดตัวง่ายๆไม่เป็นไรหรอกเราก็เอาเจ้าลิงจ๋อสีเขียวเนี่ยเอาไปสู้ตัวนี้มันเก่ง
ระวังมิวทูพี่เคนตายนะอ้อมเบาๆนะ
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเราต้องลองจับน้องดูแล้วล่ะลองดูดิติดไหมนี่ขนาดใช้บอลสีเหลืองยังไม่ติดเหรอสงสัยจะต้องพัฒนาใช้บอลสีแดงแล้วล่ะ
อ๋อจะไปหามาจากไหน <laughs> เอาแค่นี้มีแค่นี้ก่อน
แต่ว่าบอลสีแดงมันจับได้ดีกว่าเยอะเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆผลิตโรงงานของเราไปตอนนี้ก็ใช้บอลสีเหลืองไปก่อนโอ้ยแย่แล้วน้องพยายามจะโจมตีเราเราจะต้องคอยกลิ้งตัวหลบ skill การกลิ้งตัวหลบเนี่ยเราถนัดอยู่แล้ว หวังว่างวดนี้จะจับติดนะอย่าให้พี่เสียบอลเยอะเดี๋ยวบอลพี่หมดก่อน เฮ้ยอย่า เอ้ย ว่องสู้พี่ได้เหรอน้องเลือดน้องจะหมดแล้วนะอุ๊ยมีเปอร์เซ็นต์ติดนั่นไงติดแล้วลูนาลิสเป็นของเราแล้วล่ะ
เย้ชโย
เฮ้ยกว่าจะได้หืดขึ้นคอออกไปดีกว่าวันที่สามสิบหกเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วล่ะโอ้โห ขวดนมเต็มไปหมดเลยเราก็รีบเก็บนมก่อนเลยเพราะว่าเราอยากจะได้นมเนี่ยมาทำพวกขนมเค้กนะ
น้องวัวที่อ้อมจับมาโอ้เขาให้ของดีมากเลยอ่ะนมเต็มไร่ไปหมดเลย
<laughs> นมเต็มฟาร์มไปหมดเลยใช่ปะ
วิ่งกันเก็บไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ย
ลองทำอาหารดูดินี่ไงทำแพนเค้กได้แล้วแล้วก็ทำเค้กได้ด้วยโอ้โหเราทำนานอย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะเค้กมันจะทำนานเดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องพาวมอนเนี่ยทำต่อไปแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกินทีหลังเอาละจ้าฝากด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ออมจะไม่อยู่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวพี่เคนจะได้โด
เขาจะออกไปล่าบอสต่
<laughs> โอ้ไปเลยไม่ต้องรีบกลับนะ
อ ฝากพี่เคนดูแลบ้านกับดูแลเด็กๆด้วยนะ
ได้เลยโดยเฉพาะเตาอาหารเนี่ยไว้ใจได้เลย
เดี๋ยวเขาทำนมร้อนกินก่อน
กินเรียบไม่แบ่งใครแน่นอน
อืมนมร้อนยังต้องลงกระทะทอดอีกเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้กินละเนี่ย <laughs> โอเคเรียบร้อยได้เสบียงมาเพิ่มแล้วล่ะตอนนี้เราก็เติมเลือดให้กับพาวมอนแล้วก็เติมเสบียงอาหารให้กับเราจนอิ่มท้องแล้วล่ะวันที่สามสิบหกเราก็เดินทางต่อจนมาถึง dungeon ของ Thunder Dragon เราก็มาพบกับเจ้าลิเลสลัสลักซ์เออหน้าตามันเหมือนกับไดโนเสาร์ทรงผม mohawk กันล่ะเจ้าตัวนี้เคยเห็นตัวสีเขียวนะแต่ว่าถ้าเป็นบอสเนี่ยจะเป็นตัวสีเหลืองเจ้าตัวนี้เหมือนเดนริวในโปเกมอนเลยนะนึกว่าเจอเดนริว <laughs> เจ้าเดนริวว้าน้องเหมือนกับไดโนเสาร์
เฮ้ยจริงด้วยหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยโดยเฉพาะลูกตานะ
แต่น้องตัวใหญ่กว่าเยอะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกน้องไม่โหดเท่าไหร่หรอกน้องเป็นธาตุมังกรกับสายฟ้านะเพราะฉะนั้นน้องจะมี skill สายฟ้าแล้วก็มี skill ของธาตุมังกรโว้ดูท่าน้องยิงซะก่อนยิงเป็นพลุไฟออกมาเลยล่ะนึกว่าน้องเล่นพลุอยู่นะเนี่ยโอ้ยแต่บอสของเราท่าทางจะไม่ไหวเนี่ยไม่เป็นไร ตอนนี้เลือดน้องหดหายแล้วเหลือนิดเดียวเราก็รีบปาบอลสีเหลืองจับน้องก่อนเลยปรากฏว่าจับติดมุ้ยเดี๋ยวนี้จับง่ายเลี้ยงง่ายอะเนี่ย
เย้ตัวใหม่มาแล้วดิจุงเบย
ตอนนี้ท่าทางจะสู้เก่งใช้ได้แล้วล่ะลอกไปล่อพาวมอนป่ากันต่อดีกว่าเจ้าตัวเนี้ยเหมือนแพะไฟเลยแหละหน้าตาแบบมันมีเขาเป็นแพะนะแต่ตัวมันอ่ะมีคล้ายๆกับเปลวเพลิงอยู่รอบตัวน่ะน่าสนใจมากเลยเราก็เลยจับน้องซะเลยแต่ถ้าทางน้องจะโกรธพยายามจะขวิดเราโอ้โห เฮ้ยน้องน้องโหดอ่ะเนี่ยแต่ว่าเราโหดกว่า <laughs> เพราะว่าเราเนี่ยตามจับได้มาหลายตัวแล้วจะเอาไปใช้งานที่บ้านยังไงล่ะว่าแต่ก็สงสารน้องเหมือนกันนะที่ต้องเอาน้องมาเป็นทาสแรงงานนะเนาะ
เฮ้ยแต่ฟาร์มของเราสวัสดิการดีนะดูสิมีแท่งน้ำแข็งให้นอนอาบด้วย
แต่เราก็มีสวัสดิการนันทนาการให้น้องนะต่อมาวันที่สามสิบเจ็ดเราก็เดินเข้ามาในป่าต่อเดินทางเข้ามาลึกเรื่อยๆเราก็เห็นโปเกมอนที่ยังเป็นตัวที่เราแบบว่าดูเหมือนปกติอะนะยังไม่เจอตัวแปลกๆที่เราสนใจ พอเราเดินทางต่อมาอีกนิดนึงตรงที่มีแอ่งหน้าผาลงไปข้างล่างเราดันเจอกับบอสนกสีเหลือง โอ๊ยตัวนี้น่าสนใจมากเลยล่ะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะจับได้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามันบินน่ะคงจะต้องใช้ธนูนะตัวนี้มีชื่อว่าบีคอนเหรออืมตัวนี้แหละที่เราอยากจะจับเป็นบอสเพราะว่าเราอยากจะได้บอสที่มีปีกบินได้เป็นนกแบบนี้มานานแล้วซึ่งรู้สึกว่าน้องจะเป็นธาตุสายฟ้าด้วยนะ
อย่างนี้ก็ two in one เลยอะสิอีกหน่อยถ้าเรามีโรงงานไฟฟ้าจะได้ให้น้องมาช่วยชาร์จไฟให้นะ
ก็ดีนะอยากจะให้น้องมาช่วยแบบทำระบบไฟฟ้าให้มากเลยแหละและที่สำคัญเราขี่น้องบินได้ <laughs> เราจะได้บินได้สักทีนะไอ้แต่น้องจู่โจมแบบไม่เผื่อคนข้างๆเลยอะแย่แล้วลูนาริช่วยด้วยโอ้ยไม่โดนน่ะโอ้ยโดนเต็มๆแล้วโอ้ยเจ้านี่มันดื้อสมัดเลยบีคอนเราจะต้องจับนายให้ได้ตอนนี้ลูนาริสกับบีคอนเนี่ยเขาก็สู้กันไปสู้กันมานะแต่สุดท้ายแล้วลูนาริสก็ไม่ไหวเราเลยเปลี่ยนตัวให้เป็นเจ้าจอเขียวเนี่ยออกไปช่วยยิงแทนเจ้าตัวเนี้ยช่วยได้ทุกงานเลยนะแต่ว่าต้องให้น้องพักเหนื่อยบ้าง <laughs> อุ้ยน้องโดนไฟฟ้าช็อตใหญ่เลยเอาล่ะเลือดน้องลดแล้วเราก็ใช้บอลเนี่ยลองจับน้องดูนะเฮ้ยนี่ก็ยังไม่ติดหรออุ้ยหวังว่าครั้งจะติดเอ้าไม่ติดอุ้ยแล้วอีกกี่ลูกจะติดเนี่ย
สิ้นหวังแล้วสงสัยจะอด
บอลก็จะหมดแล้วของจะหมดแล้วว่ะเอาเป็นบอลสีเหลืองไปก่อนละกันเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องมีบอลสีแดงให้ได้เลยตอนนี้จับกันจับกันจับให้ได้จับให้ได้ เขาบอกว่าตัวนี้ดื้อชะมัดแล้วแหละกว่าจะจับได้เนี่ยเราต้องเสียบอลให้กับบีคอนเนี่ยไปเยอะมากเลยนะแต่มันก็คุ้มค่าเพราะว่าเราได้น้องมาเป็นลูกสมุนแล้วเรียบร้อยต่อมาเราก็เดินทางข้ามแม่น้ำมาแล้วเจอกับฝูงผึ้งราชินีแต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดที่เราสนใจ เราก็เลยออกเดินทางไปเรื่อยๆก่อนหวังว่าจะเจอตัวใหม่ๆแล้วเราก็มาเจอกับเจ้าลิงสีดำเดินอุ้ยอ้ายอยู่ริมน้ำเฮ้ยเราก็สนใจเจ้าลิงดำตัวนี้เราก็เลยจับซะเลย <laughs> เอาแหละเราจะเอาตัวนี้นี่แหละเฮ้ยมันตีอกชกตัวนี่แหละมันเป็นลิงกอริลลาสีดำเหรอเฮ้ยนอนนอนท่าทางจะสู้เก่งนะเนี่ยเอาละจับตัวนี้นี่แหละเอาตัวนี้ก่อนเลยบอลสีเขียวจะไหวหรือเปล่าเมกาสเปียหวังว่าจะไหวนะฟึบติดแล้ว แล้วต่อมาเราก็มาเจอกับในป่าไผ่หรือว่าในป่าแบมบูเฮ้ยทั้งเป็นแพนด้าเอ้ยแพนด้าเหรอเฮ้ยน้องน้องเป็นทาสพืชเจ้าตัวนี้ขอบอกเลยนะว่าตัดไม้เก่งมากๆตัดไม้ทีนึงได้เป็นร้อยเลยนะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยถ้าเรามีเอาไว้อะมันจะช่วยให้เราตัดไม้ได้เป็นกูรูกูรูตะล่ะ
อุ้ยดีจุงเบยเขาไม่ได้แค่ตัดไม้เก่งนะเขาแบกไปเก็บกล่องให้ด้วยนะพี่เคนจะได้ไม่ต้องมานั่งเอาออกจากกล่องเองแล้ว
แต่ว่าน้องก็ไม่ยอมให้เราจับง่ายๆหรอก
อ้าวความฝันพี่เคนจะสูญสลายซะแล้ว
แต่น้องเป็นแพนด้าน่ารักมากเลย <laughs>
เอามาให้ได้นะอ้อมอยากได้อ่ะ
แต่น้องไม่ได้น่ารักเหมือนแพนด้าในธรรมชาตินะน้องพร้อมบวก <laughs> หลังจากที่เราพยายามจับน้องหลายรอบนะแล้วก็เสียบอลไปเยอะตอนนี้เราก็ทุ่มเทให้กับน้องมากเลยแหละมาถึงขั้นนี้แล้วล่ะเราต้องขอจับให้ได้โอ้ยแต่ว่าไม่รู้จะคว้าน้ำเหลวหรือเปล่าอ่ะดูดินี่แบบไม่ยอมอ่ะยังทำยังไงก็ไม่ยอมอ่ะทำไงดีอ่ะบอลสีฟ้ามันจับอะไรไม่ค่อยได้แล้วลองอีกทีเพื่อเพื่อลุ้นลุ้นก็ยังไม่ได้นะ
แพนด้าบอกขี้เกียจหนีออกมาแล้วจับจับไปเหอะเจ้ามนุษย์
<laughs> หุยหุยวิ่งแล้วหลอดวิ่งหลอดวิ่งวิ่งได้แล้วเจ้าบอลสเปียร์สีฟ้านี่ก็พอใช้ได้อยู่นะแต่ว่าต้องใช้เปลืองหน่อยหลังจากนั้นของวันที่สามสิบเจ็ดเราเดินทางมาเรื่อยเราเจอกับมูลเลสโชเหรอเจ้าตัวนี้หน้าตาเหมือนโปเกมอนตัวอะไรนะอ๋อนึกออกแล้วลูจาบูแต่ว่ามันเหมือนโรบินควิสมากกว่าเนาะ <laughs> แต่ว่าในโปเกมอนอ่ะเขาชื่อว่าลูจาบู แล้วตัวเนี้ยเออมันเก่งมากเลยนะมันบู๊เก่งถ้าเราได้อ่ะจะได้เปรียบมากเลยนะตัวนี้แบบขอนำเสนอว่าจะต้องจับนะตัวนี้เขาบู๊เก่งแล้วก็สู้เก่งมากๆเลยแหละนี่เลยเราจะได้นายเป็นคู่หูคู่ใจแล้วนะได้ข่าวว่านายสู้เก่งไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นนายจะต้องมาเป็นพรรคพวกของเราเข้าใจไหมถึงแม้น้องจะเป็นทาสพืชก็เหอะแต่ว่าเรื่อง skill ในการยิงธนูของน้องเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยนะแต่ว่าการที่จะจับน้องติดเนี่ยจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะจะต้องใจเย็นๆนิดนึงแต่เราก็จับน้องติดแล้วล่ะอืมอย่างว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามมันก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละ <laughs> จับได้แล้วไม่ต้องห่วงหลังจากนั้นเราก็เดินลัดล้อมาเรื่อยๆค่ะเจอกับเสาวับเราก็เจอกับน้องผีเสื้อด้วยเราก็เข้าไปที่
สงสัยจะอด
fast travel กันเลยรีบเปิดเสากันฟึบได้เสามาเพิ่มอีกเสาหนึ่งแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะ warp ไปอีกที่หนึ่งเลยเรา warp มาที่ไวสวิปพิวนะคะเราต้องการจับบอสเพนกวินค่ะเจ้าบอสเพนกวินเนี่ยช่วยเราลดน้ำได้เก่งมากเลยนะเราจะเข้าไปใน dungeon Frozen Wing ค่ะ
อุ้ยเจ้าตัวนี้สำคัญมากเลยนะใครๆก็ต้องมีมันช่วยเรานะต้นไม้ได้ไวมากเลยนะ
เราต้องการคนมารดน้ำต้นไม้ใช่เปล่านี่เราลงทุนมากเลยนะ
พี่เคนจะได้ไปนอนอู้ <laughs> ไม่ต้องช่วยเด็กๆแล้ว
ตอนนี้เลเวลสิบห้าชื่อว่าเพนคิงต้องเป็นธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเหรอ โอ้โหท่าทางน้องจะโหดไม่เบาเลยนะ ดูจากชุดของน้องเนี่ยน้องน่าจะมียศนะ เอ้ยตามมาช่างมันเถอะ เรื่องนั้นน่ะ เอาเป็นว่าแค่อยากได้น้องมาครอบครองเท่านั้นเอง น้องจับไม่ยากหรอก แต่ว่าน้องเลเวลน้อยนะคะ เวลาจะจับน้องเนี่ยจะต้องละมุนละม่อมหน่อยเนาะ จับเบาๆนะ อย่าตีน้องแรงค่ะ ไม่งั้นน้องจะตายนะคะ ถ้าน้องตายรัวๆเนี่ยต้องเสียเวลามารอแล้วก็จับใหม่อีกนะ
ก็จะเกิดใหม่ต้องชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
เพราะฉะนั้นก็ตีเบาๆนะ <laughs> ตีเบาๆแล้วก็รีบจับน้องซะ วู้ฮู้ได้เพนคิงมาเป็นพรรคพวกแล้ว เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่ง เรากลับมาที่ฟาร์มของเราแล้วก็มาทำที่นอนให้น้องเจ้าพวกพาวมอนเพิ่มนะคะ
ไหนไหนมีอะไรมาโชว์มั่ง
เป็นที่นอนใหม่ นี่ตัวนี้จะนุ่มกว่าเดิมนะ เรามีผ้าเยอะขึ้น นี่ไงมาดูดิท่าทางน้องจะชอบนะ
ว้าวนั่นมันอะไรอะโดนัทเหรอ
มันคือที่นอนใหม่หมอนใหม่ของน้องพาวมอนน่ะ
หน้าตาตลกมากเลยอะกลมบล็อกเลย
ดูดิเด็กๆมาช่วยสร้างกันใหญ่เลย <laughs> ท่าทางน้องจะชอบที่นอนใหม่ของพวกเรานะ ใช้งานน้องมาเยอะนะ ดูสิคู่หูตัดไม้ของเรา และคู่หูทำฟาร์ม wheat ของเราก็อยู่นี่โอ้ยน่ารักจุง อุ้ยน้องตัวใหญ่คับฟาร์มมากเลยอ่ะ มองไม่เห็นฟาร์มเลยน้องทับฟาร์มลาซาบี้แบนไปเลย <laughs> จริงๆแล้วน้องมาช่วยหว่านเมล็ดนะ แต่ว่าน้องตัวใหญ่เลยไม่เห็นน้อง จริงๆแล้วน้องตัวใหญ่เลยมองไม่เห็นฟาร์มของน้อง <laughs> แล้วก็เจ้าแพนกวิน เจ้าแพนกวินที่เดินตรวจงานนี่น่ารักมากเลยนะว้าดูดิ มันเดินเล่นใหญ่เลยอ่ะ
สมกับเป็นราชาโจรสลัด
<laughs> เสร็จแล้วน้องก็มากินข้าวอ่ะตัวนี้กินจุนะ ดูดิเขาช่วยงานเราได้เยอะเลยนะ แล้วแล้วขนมเค้กของเราก็เสร็จแล้ว อืมหอมน่ากินจังเลย อยู่ในป่าแบบนี้ยังได้กินขนมเค้กด้วยนะ
ขอกินด้วยดิอย่าเพิ่งกินหมดนะ พี่เคนยังไม่ได้ไปเก็บเลย
มาแบ่งๆกันพี่เคนมันคือเค้กเบอร์รี่นะ โอ้โหทำตั้งนานได้แค่ชิ้นเดียว
จะอิ่มไหมล่ะเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเรามา craft อานให้กับนกของเรากันดีกว่าค่ะ อานนี้จะเป็นอานของเจ้าบีคอนนะคะ แล้วก็จะขี่มันแล้วก็ก็จะบินได้นะคะ นี่ดูดิซามูไรของเราอ่ะ เขามาช่วยเราเป่าเตาด้วยนะ โอ้เขาน่าจะเผาแร่ได้เก่งมากเลยแหละ เราน่าจะได้แร่เร็วขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ต้องมานั่งรอเผาแร่นานๆเลยแหละ
ไฟเขาแรงจริง
ประหยัดเวลาไปได้เยอะ นี่ดูดิน้องแพนด้า น้องใช้ท่าคาราเต้ตัดไม้
โอ้โหพนมมือก่อนสับเลย <laughs> สมกับเป็นคาราเต้จุง
เป็นท่าคาราเต้ แล้ววันที่สามสิบเก้าเราก็เลยจะลองใช้เจ้าเบคอนน่ะมาลองบินเล่นดู ปรากฏว่าน้องเหินเวหาได้ดีแล้วแหละ ดูดิ ในที่สุดเราก็มีพาวมอนที่แบบบินได้แล้ว
อ้าวเฮ้ยไปด้วยดิอ้อมรอด้วย
เดี๋ยวกลับมารับ <laughs> ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เล่นพาวมอนไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ Palworld แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย